ศาสนาจริงๆที่ใจคน อัตลักษณ์เดียวที่ว่าจะสืบต่อศาสนาคือการเป็นเพศสมณะนักบวชนะ อันนี้บางทีโจมตีกันประหารประหารกันจับกันสึกบ้างก็มีนะ พระเจ้าท่านก็บอกอยู่ว่าถ้าหากว่าผู้ใดที่จับพระภิกษุที่ไม่ได้ปาราชิกถือว่าทำลายศาสนานะ แม้ว่าภิกษุเหล่านั้นจะศีลบกพร่องแต่ภายในใจของท่านยังยินดีในเพศของสมณะอยู่บุคคลเหล่านั้นถือว่าทำลายศาสนา พระเจ้าท่านพูดอย่างนั้นจริงๆนะในคิริมานนสูตรวิธีการแก้ก็มีอยู่ผู้ที่ ว่าทำไม่สมควรส่งกับสำนักเดิมท่านก็ได้ให้หมู่สงฆ์พิจารณาตั้งอธิกรณ์สอบถามความเป็นจริงถ้าว่ายากสอนยากงั้นก็ให้สึกงั้นก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งหรือเป็นพระภิกษุปลอมงั้นไม่มีที่มาที่ไปอย่างนั้นก็ให้จับสึกได้แต่หากว่ายังมีหลักฐานชัดเจนอยู่ว่าถ้าท่านเหล่านั้นบวชกับ พระอุปัชฌาย์องค์นี้พระอุปัชฌาย์องค์นี้มีอยู่จริงมันก็ส่งกลับนะ นี่อะไรก็เดินไปเห็นมันไม่ใช่จริงไม่จริงจับสึกไว้ก่อนเนี่ยมันก็อีกอย่างหนึ่งอยู่นะถือว่าเป็นการทำลายศาสนาไม่